พี่น้อง หนุ่มอีสานที่พาพ่อพี่น้องมาปล่อยปลามีปลา ปลานิลพี่น้องปลานิล ปลานิลปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ปลานิลนี่แหละนี่ เออ ปลานิล มีปลานิลปล่อยสองหนองเนาะพี่น้องนี่ ปลานิลเด้นี่ตัวลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ปลานิล ปล่อยใส่หนองลงหนองธรรมชาตินะพี่น้อง นี่ นี่เพื่อปล่อย
ถุงละสองสามร้อยตัว
พี่น้อง นี่มาเบิ่ง ยังไง
ไปแล้ว
เพิ่นปล่อยลงหนองธรรมชาตินะพี่น้อง
อืม
ปลานิล ถุงละสามร้อยเห็นบ่นี่
ถุงละสามร้อยตัว
นี่พี่น้องหนองธรรมชาติ ปล่อยลง
ปวดหัว
ให้มันได้แพร่เนาะปล่อยลงไปเลย
ไป ไปไปไป
อะไร
โอ้ยแม่นสิหลายเขาได้ป่าพี่นานี่ ปวดปลานวลจันทร์นี่นี่
พี่น้อง
ปวด ไป
มีแต่ตัวซื่นๆตัวละ
เออ
ให้มันแพร่อยู่ในธรรมชาติหนองธรรมชาติพี่น้องเนาะ
ปวดปลานวลจันทร์นี่นี่เด้อ
อะไรตัวปลาเออนี่นวลจันทร์นี่
นี่ปลานวลจันทร์ นี่ปลานวลจันทร์นี่ปวดงามบ่
โอ้ยแต่ตัวงามพี่น้อง
อืม
ไปอีกละลงไปหนองธรรมชาติ
ไป
ไป
สามร้อยกว่า
พี่นามืดปลากินพี่น้องเอ้ย
หลายโพดปลาพี่นานี่โพดไปแล้วโพดโอ้
อืม ไป
ไป อันนี้ปลาตะเพียนนี่
ตะเพียนบ่นี่
ปลาตะเพียนนี่นั่น
เออไปตะเพียน
ปลาตะเพียนไป
ไปไปบาดไปหากินตามธรรมชาติเจ้า บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว รับโทรศัพท์ก่อน
เลี้ยงบ่ได้นั่นนะพี่น้องปล่อยสู่ธรรมชาติเลยให้เพิ่นหากินตามธรรมชาติเนาะ ก้มลงโทรศัพท์ตกเด้อน่ะ
เอา
โอ้
ไปแล้วมันเติ้ง
เอาแล้ว
เอาไปแล้วปลาตะเพียนเออปลานวลจันทร์ยาวมัน
แม่นอยู่บ่
แมนแมนผม
อ๋อ
ไป
ไป
โอ้
ตัวหนึ่งตาย
ไปเลย
ปีนท้องละงางให้มันน่ะ
อืม
นี่นี่ตัวเดียวนั่นนั่นขาวๆนั่นน่ะ
ไป
เออสร้างมันต่อตัวเดียว
ปลานวลจันทร์
เงาเนาะ ไป
ไป
ขึ้นบ่ ปล่อยลงนี่ หาถุงบ่
ห้าถุง
พี่น้อง ปล่อยลงหนองธรรมชาตินี่หาถุงเนาะ นี่ คุณ ยังเลยล่ะเอ้ย เดี๋ยวสิไปปล่อยอีกหนองนึงพี่น้อง ไปธรรมชาติอีก หาถุงแล้วพี่น้องเนาะมาติดตามพี่น้องติดตามไปอีก หาถุงอีกที่หลังนี่มีปลายังเนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะในรถเนาะ เอาสิครับพ่อแม่น้องวันนี้หนุ่มอีสานสิพาพ่อแม่น้องมาปล่อยปลาเนาะ ปล่อยปลา ลงแหล่งธรรมชาติพี่น้อง ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลานิล ปลานวลจันทร์นะพี่น้องสามอย่าง เนี่ยหนุ่มอีสานครับ ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยผู้หนึ่งเพิ่นจาก มาปล่อยธรรมชาติพี่น้อง น้องธรรมชาติบ้านเฮานี่ นี่น้องธรรมชาติหนุ่มอีสาน พาพ่อแม่น้องมาปล่อยปลาเนาะ ติดตามพี่น้องปล่อย ปล่อยจากถุงมีปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ปลา สามสี่ปลาพี่น้องเนาะ
ปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนปลานิล
แต่ เออเอามาปล่อยมันก็มาเกี่ยวหนีแล้ว
อ่านี่นี่ก็เขาจะออกมาให้ปล่อย
พี่น้องลงปล่อยลงป่าธรรมชาติเนาะไปใส่กระสร้างมัน
อืมเออเอาเดิม
อ่ะ ปลาจากอบจพี่น้องเนาะ
โอ้เต้นลงเด้งลงเด้งเลยว่าพุ่น
โอ้พี่น้อง
โอ้น
ตัวงามครับพี่น้องเลย
โอ้น โอ้น ไป
ไป
ลงไปเบิดเป็นไงข้าว
ให้ตัวงามพี่น้อง
ดีเบิดเป็นไงป่า
นี่ ปลาธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แต่อยู่นี่มันก็บ่ลง
ขายของมันหมายเรื่องกลัวฟัน
พุ่น
เอา
ไป
ปลาอย่างนี่อู้นี่ปลานิ่นเด้อพี่น้องนี่
บ้าน ปลานิลเด้อนี่เด้อพุ่น
ตัวลายๆนี่
พุ่น
ปลานิ่นตัวลายๆพี่น้องเนาะ
อืม
ไปละหากินตามธรรมชาติ
พุ่น เห็นบ่พุ่น
ส่วนพี่น้องงามครับ
ปลานิล ปลานิลใหญ่
ไป
จะปลาไงถึงหยุด
หากินตามธรรมชาติเนาะไป ตัวไปปล่อยนอนในจังอันบ่
ไหน
นอนทั้งหลังน่ะ
บ่ มันจะขึ้นไปพุ่น
ส่วนพี่น้อง
ไปไป โอ้ยตายกันมี
ไป ตายสองตัวต่างมันสองตัวนึงหรอก
เอาไปปล่อยสายหน้าเฮากันพัน
บ่
นี่พี่น้อง
ของพระเจ้าเนาะ
ปลาอย่างนี้มันกันนะ
อันนี้ปลา
ปลากันนะ
ปลาตะเพียนเออ
โอ้ยปลานวลจันทร์ตัวนี้
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ตัวยาวๆเนาะพี่น้องปลานวลจันทร์เนาะ
อืม ตัวข้าสอบกัน
อืม
โอ้ยไป
ไปละหากินตามธรรมชาติเด้อ
ไปไป
อ่าไปหากินตามธรรมชาติบาดนี้
มีโชคมีลาภป่านมันมัน
อืม หอยธรรมชาตินะพี่น้องปล่อยปลาลงหอยธรรมชาติพอได้อยากได้กินปีหน้าเนาะ เนี่ย นี่หวยหนึ่งพี่น้องมันก็สิมาหากันเบิดล่ะ พี่แต่ยายหนึ่งเพิ่นนั่งซีดเบียดอยู่ห้วยแก้วเนาะได้บ่ล่ะยาย ท่านได้หมานบ่ เออเอา มาโดนแล้วบ่ เออเอามันหมานมันหมานนี่ยายเพิ่นนั่งซีดเบียดพี่น้อง ห้วยแก้วเนาะ